งงเลย ห้องน้ำ แก้วทิ้ง ข้าวโพดมันเป็นห้องได้ไง น่าอร่อย
อรุณสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาซอสอะไรไหมคะแม็กกี้ซอสพริก
ตรงนั้นมี
โอเค
ที่แบบที่นี่อร่อยนะ
อร่อยมากเลย สองเก้าค่ะ ขายเองอะไร ก็คือ ไอ้ ไอ้ชื่ออะไรลืมชื่อ ไอ้กินชื่ออะไร บิว บิวบิวอะเสียคนนี้ใช่ไหม เสียคนนี้อีกทีเหรอ แล้วขายเองชื่อ
นะคะก็คืออดีตอนาคตปัจจุบันนะคะแล้วก็ทั้งหมดมีสามวิหารใหญ่แล้วก็เดินขึ้นบันไดนะคะก็จะเป็นวิหารที่สุดท้ายนะคะก็สวยมากนะคะจะเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองหลวงของมณฑลยูนนานนะคะเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของมณฑลยูนนานจริงๆป๊อปมาบริเวณนั้นนะคะจะมีของกินเยอะอย่างเช่นอาหารเที่ยงเราไม่ได้รวมให้ทุกท่านแล้วก็ทุกท่านต้องอิสระไปกินนะคะตรงที่โป๊มาใต้ดินนะคะจะมีของกินเยอะแยะหลากหลายมากมายอยากสั่งกับข้าวก็ได้อยากสั่งข้าวผัดก็ได้อยากสั่งต้มยำกุ้งค่ะเข้าเมืองแล้วนะคะอาหารจะอร่อยกว่าที่อยู่ในอยู่ในบ้านนอกนะคะเพราะว่าเมืองยูนนานนะคะที่อยู่บ้านนอกนะคะคือเขาทำไม่เป็นนะคะไม่เหมือนกับที่อยู่ที่บ้านเราเนาะมีปลาแล้วก็มีกุ้งแล้วก็เห็ดหอมต่างๆแล้วก็ผักผักนะคะใส่ด้วยกันแล้วก็ลงไปแล้วก็เรียกว่าขนมจีนข้างสะพานเสร็จแล้วก็ใส่เส้นหมี่เข้าไปนะคะอันนี้นะคะที่เป็นเครื่องบนเยอะมากแล้วก็ทำให้มามณฑลยูนนานบางทีเขาต้องกินขนมจีนข้างสะพานของที่นี่นะคะแล้วบางบางทัวร์ถ้าเราอยู่ที่นี่เยอะกว่าสองวันนะคะเขาก็จะให้กินแต่อาหารก็โอ้เมืองจีนทำไมตึกสูงขนาดนี้นะคะอลังการขนาดนี้นะคะแต่คนจีนสร้างเก่งนะคะ เพราะว่าเซี่ยงไฮ้นะคะเขาเป็น
เจอกันด้านนู้นนะคะฝั่งนู้นเลยนะคะ
ถ่ายรูปเหรอ
ไปไหว้เจ้าค่ะ ไปด้านในได้เลย ออกทางเดิมนะคะ เก้าโมงสี่สิบเจอกันหน้าประตูนี้ อ่าตรงข้ามค่ะฝั่งตรงข้ามเป็นศาลเจ้า เอ่อหยกปีเสียอะไรหรือว่ามีเครื่องเงินนะคะพี่พี่แก้วแต่จะน้อยหน่อยใช่ค่ะ มีมีมีกำไร เอ่อราคาก็แล้วแต่บางอย่างน่าจะประมาณสองร้อยกว่าหยวนขึ้นใช่ค่ะ นี่คือพูดถึงหยกเอ้ยพูดถึงเงินอ่าหยกด้วยเงินด้วยค่ะแล้วก็ปีเสียเล็กๆด้วยค่ะฝั่งนู้นมี แล้วก็สามารถอย่างยังยังไปไหว้ไหว้พระฝั่งนี้ได้ อันนี้ถ้าพี่ๆจะไหว้ธูปนะคะซ้ายขวามี รับธูปได้แต่ถ้าไม่รับธูปก็เดินตรงเข้าไปด้านใน
ช่วงนี้ไม่อยากไปถ่ายรูปกันเลยใช่ไหม
ไปถ่ายที่เราเต็มมาแล้วถ่ายกว่าพัน
ไปถ่ายที่สวยมาหมดแล้วใช่ไหม ไปถ่ายก่อนแม่
ได้หมดเลย
ก็มาพี่
เชิญเลยค่ะ
มาไหมถ่ายไหม เอาพี่โรด อ่ะคนรอ
ถ่ายวีดีโอ
ให้พี่ไพโรจน์ยืนตรงกลางแล้วก็
เออ มีหนุ่มคนเดียวเอาสองคนไป
ของพี่ๆหันมาทางนี้ค่ะหันหันหัน
จะไกล
พี่ต้องหันมาฝั่งนี้กับพี่
เออนี่แหละ แล้วก็แบบตัวไอ้นั่นน่ะ ผัดทูบอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนเลยนั่งเฉยๆเออยกมือไหว้แค่นี้พอนี่
ขนมได้นะคะขนมได้นะคะ
พันพัน
อดีตปัจจุบันอนาคต สามจุดเลย